เชิญที่ไปเที่ยวเล่นนครพนมเบิ่งจักเทือ ลองเชื่อคำน้อง สาวนครผิวเหลืองอ่อนดังทองยามสาวลงลอยลงริมฝั่งโขงยามแล ไม่ก็ขาวสาวลาวก็สวย มวยผมดำน้ำบ่อก็ใส สวยแท้ คือสาวผู้ไทยสวยบาดใจชายสาวยวนก็งามสวยบาดใจชายสาวยวนก็งาม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับรายการคุยสบายสบายนครพนมมาพบกับท่านอีกเช่นเช่นเคยครับท่านผู้ชมครับ
ขอต้อนรับนะครับผมวัชรินทร์ จีเอวิริยะบุญญาครับ
ครับผมกวีศรีสันครับ ครับคุณวัชรินทร์ วันก่อนผมไปประชุมที่หนังสือพิมพ์รัฐกรุงเทพ สื่อเดี๋ยวนี้สื่อสิ่งพิมพ์
ครับ
กับสื่ออินเทอร์เน็ต นี้สื่อสิ่งพิมพ์ยอดจำหน่ายหลายฉบับเริ่มตก
เริ่มตก
ครับอย่างอย่างที่หน่วยวิเคราะห์เขาวิเคราะห์กันมาครับ
ครับ
เท่าที่ประชุมกันมาเขาบอกว่าสื่อสิ่งพิมพ์ต่อไปนี้อย่างที่สหรัฐหรืออังกฤษ
อืม
ประเทศแถบยุโรป
ครับ
สื่อสิ่งพิมพ์เขาบอกว่าประมาณ ห้าถึงหก ปี คาดว่าน่าจะหมด
อ๋อ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ ทางอินเทอร์เน็ตทางออนไลน์ความเจริญเทคโนโลยีต่างเข้ามามาก สำหรับประเทศไทยเราเขาบอกว่าประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปีสื่อสิ่งพิมพ์น่าจะหมดก็ไม่เป็นไรนะครับ
กระดาษก็ไม่ต้องใช้ละสิต่อไป
ก็อีกหลายปีอยู่ครับ
ไม่เป็นไรคุณคุณกวีก็แก่แล้วไม่เป็นไรก็มาอ่านข่าวออนไลน์แล้วกัน
ครับแล้ว ครับ ส่วนสื่อของเราก็มีทั้งนครสารทีวี
ครับ
หนังสือพิมพ์นครสารแต่ช่วงนี้อยากฝาก แฟนแฟนของสมาชิกหนังสือพิมพ์นครสารหน่อยครับ ช่วงนี้หนังสือพิมพ์ล่าช้าไปเกือบเดือนเพราะว่าแท่นพิมพ์มันเสีย
อ๋อมันเสียเหรอ
ครับก็ก็ก็ต้องขออภัยต่อท่านผู้อ่านครับ
มีหน้าล่ะผมรับโทรศัพท์จนไม่ไหวเลยบอกว่าบกเดี๋ยวนี้บกมัวแต่มาอ่านข่าวหนังสือพิมพ์ดั้งเดิมไม่ยอมทำ
ครับ ครับ ท่าน ครับท่านพิมพ์เสียครับ วันที่สิบสามที่ผ่านมาสิบสามมีนาคมเป็นวันช้างไทย ซึ่งประเทศไทยเราท่านผู้ชมช่วงนี้เรื่องช้างจะดังมากฆ่าช้างฆ่าเอางาบ้างซึ่งรัฐบาลก็มีการประชุมเซตที่ผ่านไป ซึ่งซึ่งต่อไปช้างจะเป็น จะเป็นที่ว่าต้องอนุรักษ์
อ๋อครับ
และเป็นสิ่งที่ว่า น่าน่าเป็นห่วง
วันนั้นน่ะคุณกวีผมเดินออกไปข้างนอกอ่ะเจอเจอไอ้จาพนม มันมาร้องตะโกนว่าช้างช้างอยู่ไหนช้างอยู่ใส
อ๋อ
มันกลายเป็นว่าช้างลาวว่ายน้ำข้ามมา
อ๋อ ครับ
ฝั่งไทยเรา
วันก่อนวันที่สิบสามเป็นวันช้างไทย
ครับ
ก่อนที่ถึงวันช้างไทยวันที่สิบสามปรากฏช้างจากลาวสงสัยฟังข่าวทีวีมาก ก็เลยลอยน้ำข้ามโขงมาหลายเชือกข้ามมาเขตตำบลพนมอำเภอท่าอุเทนบ้านเรา
มามาฉลองหน่อยวันช้างไทยด้วย
ซึ่ง คงคงมาร่วมฉลองวันช้างไทยข้ามมาจากฝั่งลาว
ครับครับครับ
ทำให้ที่ปั่นป่วนอยู่หลายวันซึ่งณวันที่อ่านข่าวปรากฏว่า ช้างที่ข้ามจากฝั่งลาวมา
ห้าเชือกห้าตัวนะ
ได้ ได้ เดี๋ยวนี้เข้าเขต ได้เดินบุกป่าเข้าเขตเป็นเขตอำเภอบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬแล้วครับ
เหรอ
ซึ่งทางฝ่ายเจ้าที่ผู้หลักผู้ใหญ่ของทางประเทศลาว
อืม
ก็ได้ข้ามมามาตรวจสอบเพื่อจะขอนำช้างกลับแต่ก็ไม่ใช่ช้างไม่ใช่หมาไม่ใช่หมูนะมันมันตัวใหญ่มันต้องใช้เวลาอีกหลายวัน
ครับ ก็ ไม่เป็นไรก็ให้แกอุ้มกลับบ้านไปแล้วกันก็ก็ที่บางคนก็บอกว่า
ครับ ครับ
ช้างเหยียบนาพญาเหยียบเมืองแต่ผมบอกไม่ใช่หรอกอันนี้เขาเรียกว่าช้างหนีตายมาพึ่งใบบุญนะครับแปลว่าแปลว่าบ้านเมืองของเรานี่ร่มเย็นนะครับช้างที่จากประเทศลาวหนีตายมามาอาศัยพวกเราคนจังหวัดนครพนมแปลว่า
ครับ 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 ครับ
เมืองเราบ้านเราร่มเย็นแล้วก็ประชาชนพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดนครพนมเป็นคนมีบุญนะใจบุญขนาดช้างยังวิ่งยังลอยน้ำข้ามมาเลย
ครับ ครับ
ข้ามมาสองตัวไม่ได้นะเอาลูกเอาหลานมาด้วยห้าตัว
ครับ อย่างนี้ยังยังยังจับไม่ได้ครับเพราะว่าเข้าเขตบึงกาฬแล้ว
ปล่อยแล้วปล่อยเลยครับปล่อยเลยทำบุญไปเถอะ
ครับ ครับก็ว่าเรื่องช้างไปมาเข้าเรื่องคนหน่อยครับ ก็ต้องแสดงความยินดีกับกกตจังหวัดนครพนมท่านใหม่อีกสองท่าน
อืมรับรองแล้วเหรอ
ซึ่ง ครับซึ่งมีการรับรองไปแล้วท่านแรกพลโทสกลพงษ์พิริยวณิช
โอ้โห
อดีตผู้ว่าการจังหวัดทหารบกนครพนม ซึ่งท่านก็ได้รับเลือกจากเป็นกกตจังหวัด
โอ้บิ๊กเก๋าเราเออบิ๊กเก๋า
หรือว่า บิ๊กเก๋า อีกครับอีกท่านหนึ่งคือ ผู้การจังหวัดนครพนม
ครับ
พลตำรวจตรีชูรัตน์ปานเง่า
อ่าฮะ
ก็ได้รับเลือกเป็นกกตจังหวัดครับ
และประธานกกตมีอ่ะ
ประธานยังยังต้องสรรหากันอีกครับก็ซึ่งกกตทั้งห้าท่านเขาเรียกว่าห้าเสือของจังหวัด
ยังยังสรรหาเลยครับครับ ครับครับก็แสดงความยินดีด้วยครับโดยเฉพาะบิ๊กเก๋าพี่เก๋าของผมกลับมาแล้ว
ก็จะต้อง ครับจะ ครับ ซึ่งท่านจะต้องทำหน้าที่ดูแลการเลือกตั้ง
<laughs> ครับ
ท้องถิ่นในจังหวัดของพื้นที่ของจังหวัดนครพนมต่อไปครับ
ครับ
ข่าวต่อไปที่กำลังดังกันอยู่ทุกวันนี้ในประเทศไทยโดยโดยเฉพาะภาคอีสานของเรา ไม่ว่าจังหวัดยโสธร
เรื่อง
อุดรขอนแก่นเรื่องครู
อ๋อเรื่องครูทุจริตหรือเปล่า
พ่อพิมพ์แม่พิมพ์ ก็มีข่าวมีการ
ครับครับครับ
ทุจริตสอบสอบครูผู้ช่วย
อ่า อ๋อครับ
ทางกระทรวงศึกษาธิการ
อืม
ก็ได้มีการตั้งกรรมการสอบสวนแล้วแล้วก็มีการโยกย้ายผู้อำนวยการเขตการประถมศึกษาเขตพื้นที่พื้นที่สามจังหวัดขอนแก่น
ครับ ครับครับ
ทั้งผอ.ทั้งรองผอ.ทั้ง
ครับ
หัวหน้าหัวหน้าส่วน
เอาทุกภาคส่วนเลยเหรอ
ในในพื้นที่ขอนแก่น
ครับครับ
ย้ายเข้าไปประจำเพื่อรอการสอบสวน
ครับ
ซึ่งเงินสะพัดเขาบอกเป็นร้อยกว่าล้านบาท
มันสะพัดยังไงสอบครูเป็นร้อยล้านผมไม่เข้าใจอ๋อทุจริต
มี มีการทุจริต ก็ได้ข่าวว่า
หัวเท่าไหร่คุณกวี
ก็ได้ข่าวว่าเสียคนละสี่ห้าแสน
สี่ห้าแสนเชียวเหรอ
ตามข่าว
ร้อยคนก็สี่ห้าร้อยล้านแล้วนะ
ตามข่าวที่ออกมาว่ามีการติวข้อสอบอยู่บ้านผู้อำนวยการ
โอ้โห
ข้อสอบออกมาสอบได้คะแนนเต็มเกือบหมด
มันก็มีทั้งทุจริตกับไม่ทุจริต
อ่าครับบางคนก็เกือบเต็มบางคนก็คะแนนเต็มมันเป็นมาได้อย่างไรจะเก่งขนาดนั้นเหรอครับ
ใช่ไหมคุณกวี เออ <laughs> มันก็น่าเห็นใจนะของคนผู้ไม่ทุจริตแต่ผู้ทุจริตเนี่ยทำให้คนที่ไม่ทุจริตเสียหาย
ครับพูดเรื่องครู
ก็สอบไปแล้วกันครับ
พูดเรื่องครูหลายจังหวัด
ครับ
เท่าที่ผมทำข่าวมาระยะหลังๆ
ครับ
จะมีการร้องเรียนตลอด
อ่า
ครูด้วยกันนี่แหละครับร้องเรียน ทั้งทั้งสหกรณ์เอาทรัพย์ครู
ครับ
ไม่ว่าจังหวัดไหนๆก็ก็ตามแต่มีการร้องเรียนว่ากรรมการไม่โปร่งใสบริหารงานโดย
ครับ
ไม่ไม่สุจริต
ไม่ไม่ไม่สุจริต
ครับครูกินเลือดครูครูสูบเลือดครู
ครับ ไม่
ครับนี่เรื่องนี้น่าน่าหนักใจครับ
จะไปสูบทำไมครูนี่ยิ่งไม่ค่อยมีตังค์อยู่
เพราะว่าอนาคตของเด็กๆเราก็ฝากไว้กับพ่อพิมพ์แม่พิมพ์ของชาติ
ครับ ครับ
แต่ข่าวทุจริตข่าวไม่ชอบมาพากลออกมาเยอะเหลือเกินวงการครูในช่วงนี้
มันมันทำให้บั่นทอนจิตใจของคนทำดีเหมือนกันนะผมว่านะ
ครับ ในพื้นที่จังหวัดเราก็เคยมีมาประจำ
ครับ
ร้องเรียนเรื่องการการสอบ
ครับคุณก็มีมีแนวคิดช่วยเหลือครูบาอาจารย์ยังไงอ่ะ
ครับก็ มันไอความคิดมันก็มีทุกคนแหละครับต่างคนไอคนที่เข้าไปสอบเขาก็ไม่อยากเสียเงิน
มีไหม ใช่
อยากได้อ่าเป็นครูที่ดี
ครับ
แต่บางครั้งมันก็มีคนเรียกร้อง
อ่า
อ่าไม่ให้ก็เดี๋ยวก็เกิด
เดี๋ยวสอบไม่ได้
เดี๋ยวสอบไม่ได้ครับก็ก็ฝาก
เออเนี่ยยังฝากอีกมีมีคนฝากมาคุณกวีเรื่องไอ้ไอ้ท่าเรือดูดทรายอ่ะ
ข้าราชการครู
เขาบอกว่าเอาเขตใต้นะไปตรวจสอบไปข่าวข่าวขึ้นโครมนะเขตเหนือเป็นยังไงคุณกวี
อ๋อเรื่อง
เช็คให้หน่อยดิ
เมื่อหลายวันก่อนที่ทีมข่าวนครสารทีวีเรานำเสนอไปแล้ว
ครับ
เรื่องหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงหรือนรข
อ๋อนรข
ก็ได้ทำการอายัดทรายในพื้นที่อำเภอท่าพนมเพื่อทำการตรวจสอบว่ามีใบอนุญาตถูกต้องหรือไม่
ครับ ครับ ครับครับ
ซึ่งทางเขตเขตใต้ก็ทำการตรวจยึดอายัดไว้ก่อน
ครับครับ
ซึ่งทาง
ทั้ง เขตชัยไซบุรีท่าดอกแก้วบ้านแพงเวินพระบาทอะไรนี่ได้ไปเช็คเปล่า
อ๋อเท่าเท่าที่ติดตามข่าวมา
ครับ
ทางหน่วยนรขก็ได้ทำการ ให้เจ้าให้เจ้าของท่าทราย
ครับ
นำหลักฐานนำ เอกสารที่ ใบขออนุญาต
อ่าไปอนุญาตครับ
ให้ ขณะนี้กำลังตรวจสอบอยู่ว่ามีท่าไหนถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง
ครับ อ่าอ่าก็จัดระเบียบให้หมดเลยนะถือโอกาสเลยจัดระเบียบซะ
ครับก็ ครับก็ทางนรขดำเนินการอยู่ทางเจ้าที่หลายฝ่าย
ครับ ครับครับ
ซึ่งทีมทีมข่าวนครสารก็ต้องติดตามกันต่อไป
ครับ ครับก็ก็เราก็อยากจะให้ว่าทำก็บูรณาการทั้งหมดเลยไม่ต้องมี
ครับ ครับ
สองมาตรฐานสามมาตรฐานนะคุณกวีคือถ้าทำพร้อมกันหมดตัวให้เป็นบูรณาการหมดเลย
ครับผม อืม
มันมีไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะฮะทุกอย่างมันก็โปร่งใส
ครับ ครับ
นะฮะครับ
ก็วันก่อนผมผ่านไปเขตอำเภอท่าอุเทนแถวท่าจำปาท่าดอกแก้วเดี๋ยวนี้
เออเป็นไง
กำลังสร้างเขื่อนกันริมโขง
เออนั่นแหละจะดูดทรายเยอะตรงนั้นแหละ
อ่ากับป้องกันตลิ่งโขงโขงพังได้งบประมาณก็จำนวนมากก็ถือว่าเป็นเรื่องดีป้องกัน
ครับ ประมาณงบประมาณเยอะไหม
โอ้ก็ต้องหลายร้อยล้านบาทเพื่อจะ
หลายร้อยล้านก็ทำให้พี่น้องแถบนั้นก็มีเงินสะพัด
ครับ ครับ
นะเรื่องการก่อสร้างแล้วก็เพิ่มภูมิทัศน์ในการท่องเที่ยว
ครับ ครับ ครับครับ
ไอ้เขตไซไซไซบุรีผมก็อยากจะให้คุณกวีช่วยดูหน่อย
ครับ
เพราะนั่นแหล่งท่องเที่ยวอ่ะน้ำเขาเรียกว่าน้ำสองสีว่ะใช่ไหม
ครับ
ตรงนั้นมันน่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้
เดี๋ยวนี้ช่วงนี้ช่วงนี้มันยังแห้งแล้งอยู่น้ำน้ำยังไม่มากดู
อ่า ก็ไปก็ไปไหว้เมืองพระบาทไว้ก่อน
ดูครับดูดูสียังไม่ออกเท่าไหร่น้ำสองสีที่ชัยชัยบุรี
อ๋อครับ ตอนนี้กี่สี
ตอนนี้มองไปสีเดียวแล้วสีสีขุ่นๆครับ
สีเดียว
อ่าข่าวต่อไป
ครับ
อ่านี่ก็
ข่าวอะไรครับ
ชาวบ้านก็ขอร้องมาร้องเรียนกันมาหลายหลายหลายเดือนแล้วถนนบายพาสช่วงจากสี่แยกไฟแดง
สี่แยกไฟแดง
บ้านน้อยหนองเค็ม ที่ทำใหม่ตัดไปถึงทางบายพาส
ออกทางบิ๊กซีหรือเปล่าใช่ไหมที่เขาจะสร้างบิ๊กซีไหม
อ่าทาง ครับก็ไปถึง
ใช่ไหมออกไปทางสะพานใช่ไหม
ก็เลยหมู่บ้านอภรสองพันสามไปทางจะไป
เออครับครับโอ้คนอยู่
บ้านท่าควาย
คนอยู่เยอะแถวนั้น
ซึ่งทำเป็นถนนสี่เลนปรากฏว่าไฟข้างถนนไฟไฟเหลืองใหญ่ๆมืดมืดสนิทจริงๆกลางคืนนะ
ครับ ครับครับ โอ้น่ากลัว
ยิ่งยิ่งช่วงไอ้ช่วงที่ทำใหม่ สี่เลนไม่หมดนะ
อ่าใช่ใช่มีรอย
ก็ ถูกตัดไปเพื่อจะถึงเรือเรือ
เหลือนิดนึงประมาณไม่พอหรือเปล่า
เรือหลายร้อยเมตรอยู่ ถ้าสังเกตคืนไปอันตรายมาก
เคย
ไฟฟ้ามืด
เคยขับไปตอนกลางคืนอยู่เหมือนกันพอไปปุ๊บถนนหายวับเลย
โอ้ครับ โอ้
อันตรายเหมือนกันแล้วก็พี่น้องเราอยู่แถวอากรสองก็เยอะ
ครับ ครับก็ก็อยากจะฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหางบประมาณมา
นะครับ
ติดตั้งเสาไฟฟ้าให้มันสว่างไสว
หน่วยงานไหนรับผิดชอบอ่ะคุณกวี
มันจะน่าเป็นทางแขวงการทาง
แผนการทางโอ้ถ้าอย่างนั้นแผนการทางก็ช่วยดูให้หน่อย
หรือว่า หรือว่าถ้าแขวงการทางไม่มีงบไม่พอก็อยากจะฝากท่านสส
สสสส
อ่าอ่า
มันมีหลายสสนะเขตเขตนี้
ก็ทั้งสสก็ทั้งหมดทั้งสสแล้วงบประมาณ
ก็น่าจะเป็นเขตเมืองก็เป็น
ครับ
สองสามท่านนะนะช่วยผลักดันให้หน่อย
ถือว่าถ้าถ้าติดตั้งเสาไฟฟ้าได้ผมว่าจะสวยงาม
หนึ่งหนึ่งสวยงามสองปลอดภัยสามมานี่มันก็สนับสนุนการเดินทางของ
ครับ ก็
พ่อแม่พี่น้องที่เดินทางข้ามสะพานอะไรด้วยนะ
ครับใช่ครับ
ครับเพราะเราเดี๋ยวนี้เราเราเรื่อง เอ อี ซี อ่ะเรากำลังสนับสนุนการท่องเที่ยวแล้วก็ข้ามไปประเทศลาวเวียดนาม
ครับ ครับ
ถ้าถ้าตรงนี้เป็นสายหลักมันก็น่าจะช่วยดูแลหน่อยนะครับเรื่องความปลอดภัยแสงสว่างครับ
ก็คุณวัชรินทร์มีอะไรเพิ่มเติมอีกครับ
ผมมีเพิ่มเติมนะก็อย่างอย่างที่ไปสำรวจนะครับก็มีเพิ่มเติมคือร้านอาโกเก่าเขาฝากมาบอกคุณกวีอ่ะ
อืม หมายว่าไม่ยิ้ม
เวลาอ่านยิ้มหน่อยสินะแล้วก็
ยิ้มเต็มยิ้มเต็มที่แล้วครับ
ยิ้มเต็มที่เลยเหรอ
ครับ
ก็ฝากบอกว่าเดี๋ยวนี้สุขภาพดีหรือเปล่า
ครับเริ่มดีครับเดี๋ยวสิ้นเดือนจัดรายการเสร็จผมต้องไปตรวจที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ขอนแก่นอีก
เริ่มดีแล้วนะ เขาบอกว่าสุขภาพเป็นอะไรเพราะเดี๋ยวนี้คุณกวีไม่ไปดื่มเหล้าเลย
หมอบอกว่าเกี่ยวกับตับนิดหน่อย
นิดหน่อยนิดหน่อยขนาดไหนคุณกวี
ครับ ก็ก็ก็ไม่มากกินยาบำรุงไปเรื่อยๆครับ
อ๋อชาวบ้านเขาเป็นห่วง
หมอบอกว่ากินยาสักสี่ห้าเดือนก็คงหายขาด
ครับร้านก๋วยเตี๋ยวยายโอ๋กับยายกรก็ฝากคิดถึงมาเหมือนกัน
ครับขอบคุณครับ
แต่เขาบอกว่าช่วยประกาศให้ด้วยว่าเขาเขาขึ้นราคาละสี่สิบห้าบาทเป็นห้าสี่สิบห้าบาทห้าสิบบาทแล้วครับ
เดี๋ยวนี้เนื้อเนื้อเนื้อหมูเนื้อวัวแพงขึ้นมาก
อ๋อครับครับ
ขึ้นมากเลยครับ
วัตถุดิบตอนนี้มันขึ้นนะมันเป็นสัญญาณแล้วแล้วร้านเจนีบ้านใต้เขาก็ฝากมาอีกนะบ้านใต้ก็ไปทานบ่อยร้านยำอ่ะ
ครับ
เขาบอกยำยำเดี๋ยวนี้ก็ขึ้นมาเป็นห้าสิบบาทเป็นเจ็ดสิบบาทแล้วนะ
อืม ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับรายการคุยสบายสบายนะครับพนมมาพบกับท่านอีกเช่นเช่นเคยครับท่านผู้ชมครับ
ขอต้อนรับนะครับผมวัชรินทร์เจียวิริยะบุญญาครับ
ครับผมกวีศรีสันครับ ครับคุณวัชรินทร์ วันก่อนผมไปประชุมที่หนังสือพิมพ์รัฐกรุงเทพ สื่อเดี๋ยวนี้สื่อสิ่งพิมพ์
ครับ
กับสื่ออินเทอร์เน็ต นี้สื่อสิ่งพิมพ์ยอดจำหน่ายหลายฉบับเริ่มตก
เริ่มตก
ครับอย่างอย่างที่หน่วยวิเคราะห์เขาวิเคราะห์กันมาครับ
ครับ
เท่าที่ประชุมกันมาเขาบอกว่าสื่อสิ่งพิมพ์ต่อไปนี้อย่างที่สหรัฐหรืออังกฤษ
อืม
ประเทศแถบยุโรป
ครับ
สื่อสิ่งพิมพ์เขาบอกว่าประมาณ ห้าถึงหก ปี คาดว่าน่าจะหมด
อ๋อ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ ทางอินเทอร์เน็ตทางออนไลน์ความเจริญเทคโนโลยีต่างเข้ามามาก สำหรับประเทศไทยเราเขาบอกว่าประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปีสื่อสิ่งพิมพ์น่าจะหมดก็ไม่เป็นไรนะครับ
กระดาษก็ไม่ต้องใช้แล้วสิต่อไป
ก็อีกหลายปีอยู่ครับ
ไม่เป็นไรคุณกวีก็แก่แล้วไม่เป็นไรก็มาอ่านข่าวออนไลน์แล้วกัน
ครับแล้ว ครับ ส่วนสื่อของเราก็มีทั้งนครสารทีวี
ครับ
หนังสือพิมพ์นครสารแต่ช่วงนี้อยากฝาก แฟนแฟนของสมาชิกหนังสือพิมพ์นครสารหน่อยครับ ช่วงนี้หนังสือพิมพ์ล่าช้าไปเกือบเดือนเพราะว่าแท่นพิมพ์มันเสีย
อ๋อมันเสียเหรอ
ครับก็ก็ก็ต้องขออภัยต่อท่านผู้อ่านครับ
มีหน้าล่ะผมรับโทรศัพท์จนไม่ไหวเลยบอกว่าบกเดี๋ยวนี้บกมัวแต่มาอ่านข่าวหนังสือพิมพ์ดั้งเดิมไม่ยอมทำ
ครับ ครับ ท่าน ครับท่านพิมพ์เสียครับ วันที่สิบสามที่ผ่านมาสิบสามมีนาคมเป็นวันช้างไทย ซึ่งประเทศไทยเราท่านผู้ชมช่วงนี้เรื่องช้างจะดังมากฆ่าช้างฆ่าเอางาบ้างซึ่งรัฐบาลก็มีการประชุมเซตที่ผ่านไป ซึ่งซึ่งต่อไปช้างจะเป็น จะเป็นที่ว่าต้องอนุรักษ์
อ๋อครับ
และเป็นสิ่งที่ว่า น่าน่าเป็นห่วง
วันนั้นอ่ะคุณกวีผมเดินออกไปข้างนอกอ่ะเจอเจอไอ้จาพนม มันมาร้องตะโกนอ่ะช้างช้างอยู่ไหนช้างอยู่ใส
อ๋อ
มันกลายเป็นว่าช้างลาวว่ายน้ำข้ามมา
อ๋อ ครับ
ฝั่งไทยเรา
วันก่อนวันที่สิบสามเป็นวันช้างไทย
ครับ
ก่อนที่ถึงวันช้างไทยวันที่สิบสามปรากฏช้างจากลาวสงสัยฟังข่าวทีวีมาก ก็เลยลอยน้ำข้ามโขงมาหลายเชือกข้ามมาเขตตำบลพนมอำเภอท่าอุเทนบ้านเรา
มามาฉลองเหรอวันช้างไทยด้วย
ซึ่ง คงคงมาร่วมฉลองวันช้างไทยข้ามมาจากฝั่งลาว
ครับครับครับ
ทำให้ที่ปั่นป่วนอยู่หลายวันซึ่งณวันที่อ่านข่าวปรากฏว่า ช้างที่ข้ามจากฝั่งลาวมา
ห้าเชือกห้าตัวนะ
ได้ ได้ ได้เข้าเขต ได้เดินบุกป่าเข้าเขตเป็นเขตอำเภอบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬแล้วครับ
เหรอ
ซึ่งทางฝ่ายเจ้าที่ผู้หลักผู้ใหญ่ของทางประเทศลาว
อืม
ก็ได้ข้ามมามาตรวจสอบเพื่อจะขอนำช้างกลับแต่ก็ไม่ใช่ช้างไม่ใช่หมาไม่ใช่หมูนะมันมันตัวใหญ่มันต้องใช้เวลาอีกหลายวัน
ครับ ก็ ไม่เป็นไรก็ให้แกอุ้มกลับบ้านไปแล้วกันก็ก็ที่บางคนก็บอกว่า
ครับ ครับ
ช้างเหยียบนาพญาเหยียบเมืองแต่ผมบอกไม่ใช่หรอกอันนี้เขาเรียกว่าช้างหนีตายมาพึ่งใบบุญนะครับแปลว่าแปลว่าบ้านเมืองของเราร่มเย็นนะครับช้างที่จากประเทศลาวหนีตายมามาอาศัยพวกเราคนจังหวัดนครพนมแปลว่า
ครับ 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 ครับ
เมืองเราบ้านเราร่มเย็นแล้วก็ประชาชนพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดนครพนมเป็นคนมีบุญนะใจบุญขนาดช้างยังวิ่งยังลอยน้ำข้ามมาเลย
ครับ ครับ
ข้ามมาสองตัวไม่ได้นะเอาลูกเอาหลานมาด้วยห้าตัว
ครับ อย่างนี้